จากคลิปวิดีโอเผยให้เห็นว่าการระเบิดเกิดขึ้นเพียงไม่ถึง1นาทีหลังจากเครื่องบินลำหนึ่งได้แล่นผ่านไปอีกทั้งแรงของระเบิดดังกล่าวทำให้เศษดินพุ่งขึ้นไปบนอากาศอย่างน้อยราว10เมตรและเกิดหลุมลึกกว้าง7เมตรและลึก1เมตรตามการรายงานระบุว่านายโยชิมาสะ ฮายาชิโฆษกรัฐบาลญี่ปุ่นกล่าวว่าการปิดรันเวย์ส่งผลให้เที่ยวบิน87เที่ยวต้องหยุดให้บริการและส่งผลให้ผู้โดยสารมากกว่า 3,400 คนได้รับผลกระทบนอกจากนี้ยังไม่มีการรายงานถึงผู้ได้รับบาดเจ็บทีมเก็บกู้ระเบิดของกองกำลังป้องกันตนเองหรือ SDF ได้ทำการสืบสวนและสรุปว่าเป็นระเบิดขนาด500ปอนด์ที่ผลิตในสหรัฐและได้ถูกทิ้งในสนามบินดังกล่าวก่อนการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ที่เมืองนางาซากิและฮิโรชิมาในปีพ.ศ. 2488 เนื่องจากทางกองทัพอากาศสหรัฐได้ทิ้งระเบิดอย่างหนักใส่เมืองต่างๆของญี่ปุ่นหลายสิบเมืองส่งผลให้ประชาชนนับแสนคนเสียชีวิตอย่างไรก็ตามสนามบินมิยาซากิตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะคิวซูที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2486 เพื่อใช้เป็นฐานของกองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่นถึงแม้ว่าสงครามโลกครั้งที่2จะสิ้นสุดลงมาเป็นเวลากว่า79ปีแล้วแต่การระเบิดของการโจมตีทางอากาศของสหรัฐที่ยังไม่ระเบิดยังคงพบอยู่ทั่วญี่ปุ่นจนถึงทุกวันนี้โดยในช่วงเดือนเมษายน พ.ศ. 2567 ทางกองทัพญี่ปุ่นได้ทำการเก็บกู้อุปกรณ์ระเบิดที่ไม่ทำงานขึ้นมาได้ทั้งหมดจำนวนทั้งสิ้น 2,348 ลูกรวมน้ำหนักมากถึง41ตันแต่คาดว่ายังมีระเบิดที่ไม่ทำงานมากกว่า 1,800 ตันยังคงตกหล่นอยู่ทั่วบริเวณ